มึงทำร้ายกูก่อน กูดีแค่ไหนแม่งกับมึงตลอดแล้ว
มึงก็มาทำลายทุกอย่างของกูเนี่ย
มันก็ของกูเหมือนกันแต่ไม่เคยเป็นชื่อกูเลยมึงเห็นแก่ตัว
กูจะเอาอะไรอะมึงก็พูด
กูไม่เอารถเบนซ์กูไม่เอาแล้วกูไม่เอาหมดหรอก
มึงทำลายกูอย่างนี้ทำไม
กูไม่เอาแล้วกูไม่เอาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเอาไปกูติดคุก ทำเรื่องไว้เนี่ย
บอกรักกูพังกูทุกอย่าง
มึงเปิดดิกูร้อน
อะไรแต่จูนหรอก
มึงเปิดเลย
ต่างอะไรแต่จูนหรอกมึงอะ
บอกให้คนอย่างมึงอ่ะกูพูดกับมึงหลายเที่ยวแล้วร้อนอยู่กับมึงกูพูดหลายเที่ยวแล้วว่า
ก็กูบอกกูเวลามึงเคยให้เวลากูไหม
เลิกซะ มึงเวลานะ
ให้เวลาเราเยี่ยม
ไว้เวลามานานแล้วหลายเที่ยวแล้วมึงทะเลา
ทำลายกู
ะกันเรื่อง ที่มึงจะเลิกกันไว้ว่าปุ๊บมึงก็มาคุยกันอีกแล้วกูเป็นหมา
จากกรณีที่เพจอีซ้อขยี้ข่าวอีซ้อเขาได้มีการโพสต์เรื่องราวของอดีตสามีที่ออกมากล่าวหาว่าอดีตภรรยาซึ่งเป็นอินฟลูชื่อดังว่านอกใจไปมีความสัมพันธ์กับนักร้องดังจนทำให้ทั้งสองฝั่งจบที่การหย่าร้างโดยอดีตสามีเพิ่งทราบเรื่องทั้งหมดเมื่อเป็นข่าวค่ะนอกจากนี้อดีตสามียังอ้างว่าถูกหลอกให้เซ็นใบหย่าแต่ยังคงคบหาและอยู่กินกับอดีตภรรยาทางนักร้องดังไม่พอใจและมีการข่มขู่อดีตสามีทรัพย์สินทั้งหมดที่ทำมาหาได้มาด้วยกันก็เป็นชื่อของอดีตภรรยานำไปประเคนให้นักร้องดังและที่ช้ำที่สุดคืออดีตสามีถูกห้ามไม่ให้เหยียบเข้าบ้านทั้งที่บ้านหลังดังกล่าวก็ถือว่าเป็นของอดีตสามีด้วยโดยเพจอีซ้อยังคงโพสต์และปล่อยคลิปเสียงทั้งคลิปที่อินฟลูดังโต้ตอบกับอดีตสามีโดยระบุแคปชั่นว่าทางอินฟลูสาวออกมาโต้กลับในมุมของเธอว่าได้เลิกราและหย่าร้างกับอดีตสามีไปตั้งแต่ปี 2566 แต่ทางฝ่ายชายไม่ยอมเลิกยังคอยตามราวี
คนเรามันเลิกกันมันก็ยังคุยกันดีๆได้ที่เลิกกันแล้วเป็นศัตรูกันไม่คิดจะมาเจอลูกแล้วบางคนอย่างพี่อ่ะ
ไม่คิดแล้ว
ก็คอยดูไอ้บ้านเขาเขียนที่ขึ้นมาอีกคน
มันเดี๋ยวมันก็รู้สักวันหนึ่ง
อยู่แบบไม่มีพ่อ
เดี๋ยวมันก็ต้องรู้สักวันนึงว่าแม่เป็นยังไง
อยู่แบบไม่มีลูกอ่ะ
เดี๋ยวมันก็ต้องรู้ว่าแม่สักวันเป็นยังไง
ไอ้ต้อง
มึงอะ ไปหลอกคนอื่นไปหลอก ที่มึงไปหลอกได้ไงหัวอกลูกผู้ชายน่ะ
เจอลูก แต่ที่มาเจอลูกได้
เหี้ยกูไม่เจอหรอก
อบอุ่น
เดี๋ยวมันก็ไปหากูเองถ้ารู้มึงว่ามึงมีคนนิสัยยังไงอ่ะ
ไปดอก
มันไปอยู่แล้วเด็กมันโตอ่ะ
อยู่กู กูหาเลี้ยงมันเป็นภาระทุกอย่าง
เดี๋ยวมันก็ไม่มีเงิน เดี๋ยวมันก็ไม่มีกินมึงเชื่อกูดิกูเอาหมดแน่กูเอาลูกไปด้วยทีหลังอ่ะ
ไปไงไม่ไปกับมึงหรอก
มึงหรอกไลฟ์สดไม่มีคนซื้อมึงแน่มึงเคยดูของอ่ะ กูบอกให้
กูจะได้รู้ว่ามึงทำลายกู
มึงจมมึงทำร้ายกูก่อน กูดีแค่ไหนแม่งกับมึงตลอดแล้ว
มึงก็มาทำลายทุกอย่างของกู
มันก็ของกูเหมือนกันแต่ไม่เคยเป็นชื่อกูเลยมึงอะไรเห็นแก่ตัว
มึงเอาอะไรอะมึงพูด
กูไม่เอารถเบนซ์กูไม่เอาแล้วกูไม่เอาหมดหรอก
มึงทำร้ายกูอย่างนี้ทำไม
กูไม่เอาแล้วกูไม่เอาแล้วสิ่งยิ่งเอาไปกูติดคุก ทำเรื่องไว้เนี่ย
บอกรักกูฟังกูทุกอย่าง
มึงเปิดดิกูร้อน
มันไม่จูนหรอก
มึงเปิดเลย
ต่างกันเป็นจูนหรอกมึงอะ
กูบอกให้คนอย่างมึงอ่ะกูพูดกับมึงหลายเที่ยวแล้วนอนอยู่กับมึงพูดหลายเที่ยวแล้วว่า
ก็กูบอก
เลิกซะ
เวลามึงเคยให้เวลากูไหม
มึงเวลานะ ไว้เวลามานานแล้วหลายเที่ยวแล้วมึงทะเลาะ
มึงทำลายกู
กันเรื่อง ที่มึงจะเลิกกันไว้ว่าปุ๊บมึงก็มาคุยกันอีกแล้วกูเป็นหมา
มันจะยกเอาผ่านกูกูถูกทรัพย์สินหมดแล้ว
ให้มันยึดไปที่ให้มันยึดไปที่ โธ่มึงทำมึงเองมึงต้องให้มันยึดไปเอาผ่านน่ะ ไอ้มันบอกไอ้หนุ่มบอกจะช่วยมึง4 ล้าน
ไม่ให้อ่ะ
กูก็ไม่เห็นว่ามึงจะช่วยเลย ไม่เห็นมึงช่วยมึงได้เลย มึงก็เป็นเรื่องเป็นราวบอกว่านี่นะเอมมี่มึงอ้างไอ้หนุ่มว่าเอมมี่เขาช่วยหนูอยู่ ช่วยหนูอยู่ที่ไหนได้ไอ้หนุ่มช่วยไม่ช่วยเลย4 ล้านก็เต็ม
แล้วกูก็ไม่โดนยึด
เรื่องมึงเหอะ
กูเคลียร์ก่อน
มึงก็โดนเพราะกูนี่แหละ เพราะมึงพูดไม่รู้เรื่อง ถึงจบถึงเรื่องจบมึง ก็ไปอีกกูมานอนฟังมึงได้ยังไงข้างๆทุกวันทุกวันน่ะกูจะมานอนฟังได้ไง
นั่นน่ะโทรไปปล่อยข่าว
ปล่อยเขาว่าอะไร มึงฟังดิมึงรีบเปิดมึงรีบเปิดถ้ามึงอยากจะทันตอนนี้มึงรีบเปิด
มึงกล้าโทรหามันไหมล่ะ
โทรหาได้จะทำไง
กูจะไม่ตาหน้ามึงทำร้ายกู
เอาที่มึงเปิดมึงพูดมาดิมึงอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกดมึงเปิดมาเราจะคุย
ไม่คุย
พูดมาเลย
ไม่รู้ จะเลิกกันดีๆมึงไป
กูไม่มีเลิกกับมึงดีๆหรอก กูไม่มีทางเลิกกับมึงดีๆหรอกกูรู้สันดานมึง มึงต้องอยู่กับกูที่บ้านนี่มึงต้องตายอยู่กับกูที่บ้าน บอกให้
ซึ่งทางอดีตสามีก็ยืนยันว่าเขาถูกภรรยาที่เป็นอินฟลูหลอกให้เซ็นใบหย่าเพราะฝ่ายหญิงอ้างว่าไม่อยากให้กระทบกับธุรกิจโดยเขาเองยังใช้ชีวิตปกติแบบสามีภรรยายังนอนห้องเดียวกันและไปรับส่งลูกทุกวัน คลิปเสียงอัดขึ้นวันที่ 1 มีนาคม 2568 ก่อนฝ่ายชายจะย้ายออกเขายืนยันว่าแม้ตัวเขาจะจดทะเบียนหย่าแต่ยังอยู่กินแบบสามีภรรยาแม้ว่าจะมีข่าวก่อนหน้านี้เขาให้โอกาสฝ่ายหญิงมาตลอดรวมถึงคลิปเสียงที่อ้างว่าเป็นอดีตสามีคุยกับแม่ของสาวอินฟลูหรือว่าอดีตแม่ยายระบุแคปชั่นว่าหลังแม่ยายทราบเรื่องราวจึงได้มีการซักถามฝ่ายอดีตสามีว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนที่ฝ่ายชายจะนำพระเลี่ยมทองไป2 องค์และรถยนต์4 ประตู 1 คันซึ่งเป็นเงินที่ได้จากน้ำพักน้ำแรงของเขาติดตัวก่อนออกจากบ้าน
จนสำนึกไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันเลย ผมมาช่วยมันได้แค่นี้แหละที่ตัวผมเอง จากปากผมเองที่ผมจะช่วยในโซเชียลได้อะ ผมเอาไประเบิดโซเชียลมาไหร่ปุ๊บแค่นั้นแหละผมโวยบอกใครเอาไปพูดวะ หาตัวมาดิ ผมไม่เคยพูดอะไรทั้งสิ้น หาตัวมาเลยอย่าไปกล่าวหา แค่นี้เองผมพูดแค่นี้ก็จบแล้วโซเชียลอ่ะแต่มันไม่ยอมรับมันอยากจะคุยกับไอ้หนุ่มอยู่ตลอดผมก็ทำใจไม่ได้หรอกแม่มันมานอนคุยกันทุกคืนเนี่ยผมอยู่ข้างๆมันเนี่ย แม่ก็นั่งฟังอยู่มันคุยกันนะแม่ทำใจได้ยังไงผมก็นั่งบีบนั่งนวดให้มันนอนปอกมะพร้าวให้มันกินทำข้าวให้มันกินอยู่ทุกวันทุกวันเนี่ย มันเกินไปไหมแม่ เมื่อก่อนมันเป็นคนนวดให้ผมนะ เป็นคนดูแลผมนะ พอเห็นผมทำท่ายอมหน่อยอะไรหน่อย คลิปหายเอาเลย โอ้โห ขี่ผมใหญ่เลยขี่หัวผมใหญ่เลย ทนฟังไม่ได้หรอกเดินไปอ่ะเดี๋ยวตอนเย็นผมขึ้นไปเอาที่นอนบนห้องกับผ้าห่มผมไปด้วยผมไปนอนนู่นอ่ะ บอกให้ รถเบนซ์คันเก่าก็ขายไปแล้ว เอาตังค์ไปเปย์เขาไอ้เหี้ย มันไม่อยากให้เขารู้ว่าตัวเองจน ผมด่ามันนะผมรู้อยู่มันมาไม่รู้ล่ะ เพื่อนหลีทุกคนน่ะมันไม่ครบแล้ว ไม่ครบเพราะว่าอะไร กลัวเฉา มันตัดออกหมดอ่ะ ถือว่ามันไปได้ดีไงมันไปได้ดีมันไม่ใช่ได้ดีมันอยู่ที่ผมนี่ มันรู้ว่าผมออกไปมันผมก็ไปแฉมันอยู่แล้วมันถึงเอาผมไว้ที่บ้านเนี่ยทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ย15 ปีอยู่กับมันมาเนี่ย โธ่ มันกลัวผมแฉมัน เหี้ย เอาที่นอนลงมาเก็บไว้ก่อนดีกว่ามาได้มาทีเดียวเลย ไม่ไหว แม่ไปเอาผ้าให้ผมด้วยป่ะ พระแม่ผมป่ะ พระเริ่มทองอะป่ะ เอาให้หน่อย พระเริ่มทองผมอะหลวงพ่อเพชรไอ้หลวงพ่อโสธรนะ
เขา
แม่เก็บของผมไว้อะเอามา
เลยนะคะเลยไม่กล้า
ห้องแม่ผมเห็นแล้วผมเคยเข้าไป แม่เอามาเถอะผมเอาแต่ของผมคืน ผมให้มันซื้อให้ผมอะไรผมเอาแค่นั้นแหละ ผมไม่อยู่นอนกับมันแล้วพอ มีแค่2 องค์แค่นั้นแหละของผมคืนมาหมดแล้ว
คิดอยู่คนเดียว
ก็เรื่องทองอีกไงนะที่ผมประมูลมาได้อะ แม่จะเอาอะไรมาเอาผมไว้ทำไมอีกอะ
ประมูลมาได้ที่ไหนก็ไม่รู้เรื่อง
ประมูลมาได้ใน TikTok หลวงพ่อพัดน่ะ
นะคะ
60,000นะ
ไม่มี
เดี๋ยวไปดูเด็กไปดูดิของผมเนี่ยแม่มาดูดิ แม่อย่ามาโกงผม ผมไม่เอาของคนอื่นมั่วตัวหรอกไหนซื้อให้ผมคือซื้อให้ผม ผมขอแค่นี้แต่เงินที่ขายของตะครับมาเป็นล้านๆหลายๆล้านที่เอาไปกินไปใช้กันนะผมยกให้เลยไม่เอา
เออกูกินเก่ง
พอรวมไปแล้ว แค่นี้แหละรู้เรื่อง
ล่าสุดอีซ้อก็โพสต์ข้อความอัปเดตว่าจ๊ะโออินฟลูสาวเข้าแจ้งความอดีตสามีจ๊ะโออินฟลูสาวชื่อดังเข้าแจ้งความกับอดีตสามีหลังออกมาแฉความสัมพันธ์รักร้าวเจ้าตัวลั่นทำอะไรอย่าให้คิดถึงลูกอย่าเอาแค่สะใจ 1. ขึ้นบ้านมาขโมยของในวันที่หย่ากันแล้ว มาโวยวายข่มขู่สารพัด ไม่แจ้งความหรือจัดการอะไรเพราะเห็นแก่ลูก 2. ผู้ใหญ่ที่มีปัญหากันควรคุยกัน ไม่ใช่ถือปืนมาจ่อหัวลูก จะยิงคนนั้นคนนี้ในบ้าน ลูกอายุ 13 ควรทำแบบนี้ไหมนี่หรือพ่อ 3. คนทุกคนก็ต่างมีอดีต คุณเองก็มี ฉะนั้นเรื่องนี้ใครได้ประโยชน์ และคนที่กระทบเรื่องนี้มากที่สุดคือลูก 4. คุณไม่ควรมาเรียกร้องอะไรในสิ่งที่คุณไม่เคยสร้างมันมา 5. วันนี้ขอดำเนินการตามกระบวนการกฎหมาย